สวัสดีครับ ผมทศพลพจนาพิมลนะครับ ผมเปิดเว็บไซต์อยู่ที่ taraddotcom นะครับ ชื่อเว็บคือ www.bankulthida.com นะครับ ทางร้านเราก็จะขาย product เกี่ยวกับพวกสมุนไพร เป็นอย่างเช่นลูกประคบสมุนไพรสมุนไพรอบ แล้วก็มีบริการอยู่ไฟ Delivery ทั่วประเทศเลยครับยอดขายของเราส่วนใหญ่ก็มาจากเว็บไซต์ 80% นะฮะขายอยู่หน้าร้านจริงๆ ก็ประมาณ 20%ในส่วนของ product ขายจากเริ่มต้นเมื่อก่อนแค่เดือนละประมาณ 1,000 บาท 2,000 บาท ตอนนี้ก็ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท ก็หลังจากที่เรามีเว็บไซต์นะครับ ก็ทำให้มีคนที่รู้จักร้านเรามากขึ้น ถึงแม้ว่าร้านเราจะอยู่ในโคราช แต่ว่าก็มีออเดอร์ผมว่า 80% มาจากกรุงเทพ และจากต่างจังหวัดอีก 20% การลงทุนกับเว็บไซต์เนี่ยมันใช้ ผมว่ามันใช้ต้นทุนที่ไม่เยอะนะ feedback จากตรงนี้ได้เยอะมาก แล้วก็ยอดขายที่เพิ่มขึ้นมา ผมว่าคุ้มกับ งบประมาณที่เราจ่ายไปต่อปี ซึ่งไม่เยอะเลย ถ้าเกิดเราไปลงพวกหนังสือพิมพ์ ท้องถิ่นบางที10,000เนี่ยมันไม่ผมเคยลองแล้วมันก็ไม่สู้กับเว็บไซต์ไม่ได้เลย แล้วก็ได้แต่คนเฉพาะในพื้นที่ด้วย แต่ว่าเว็บไซต์เนี่ยมันได้คนหลากหลายทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยครับ ขอบคุณมากครับ